ปัญหาชายแดนใต้ จากวันนั้นจนถึงวันนี้นำไปสู่การยึดทั้งประเทศไทยเนี่ยก็มาจากไอ้เจ้าเมืองเจ็ดหัวเมืองที่อาฆาตพยาบาทไฟอาฆาตมันลามไปทั้งใจเผาทุกวินาทีที่ผมเคยพูด ก็ถามนายวันนอร์สิ ว่าจริงไหมล่ะที่ไปยืนข้างหลุมศพของตาน่ะ สุลต่านรามันที่หายไปเนี่ยและพูดออกมาเองใช่ไหมว่าผมจะเอาคืนคนที่ฆ่าตาผมอ่ะจริงไหมล่ะนายวันนอร์ แล้วคนก็สงสัยว่าที่มีการลอบปลงพระชนในหลวงรัชกาลที่เก้าที่จังหวัดยะลาบ้านเกิดนายวันนอร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เขาก็สงสัยวันนอร์ไงเขาสงสัยเพราะว่าคุณเคยกล่าวคำอาฆาตพยาบาทไว้นะวันนอร์ จริงเท็จประการใดคุณกล้าอธิบายไหมการลอบวางระเบิดปีสองสิบที่จังหวัดยะลา เห็นไหมครับ แล้วไม่มีการพูดถึงนะครับถึงแม้จะมีการตัดสินโดยศาลแต่หลายคนก็วิจารณ์กันให้แซ่ว่านั่นคือแพะ กล้าวางระเบิด ประมุขของประเทศไทย ในดินแดนจังหวัดยะลาถามที่เมื่อนายวันนอร์วันหนึ่งมีโอกาสเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในยุคปี สี่สิบ เนี่ยอำนาจล้นฟ้าทำไมนายวันนอร์ไม่ใช้บทบาทของรัฐมนตรีมหาดไทย สะสางเรื่องการลอบปลงพระชนล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าที่จังหวัดยะลาให้มันเบ็ดเสร็จ เพื่อล้างมลทินให้กับชาวยะลาคนยะลาจะรู้สึกยังไง เมื่อล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นกษัตริย์ที่คนทั้งประเทศทั้งโลกรักเคารพ ไปถูกลอบปลงพระชนที่จังหวัดยะลาชาวยะลาจะรู้สึกยังไงภูมิใจเหรอมันเป็นมลทินของจังหวัดยะลา แล้วทำไมนายวันนอร์ซึ่งเป็นชาวยะลาเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยของจังหวัดยะลา อำนาจล้นแผ่นดินคุมตำรวจทุกคน ทำไมไม่ฉวยโอกาสตอนเป็นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยสะสางคดีนี้ให้มันชัดเจน เอาคนทำผิดมาลงโทษทำไมไม่ทำทำไมไม่กู้ศักดิ์ศรีของชาวจังหวัดยะลาทำไมไม่ทำนายวันนอร์